อ่ะไปกันต่อกับ จื่อบ่ คือตั้งว่าเขานั้นมีใจเจ้าของ นั่งจอบนั่งส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่ดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา ยื้อหัวใจ เป็นจึงได้ละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งมองให้ น้ำตาไหลเพราะปานบ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บอกทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสานย้อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันสิหัวใจไปหาเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เปลี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ อะไรอะ ใครเต้น ใครเต้นเก่ง คือเขาเต้นกันเขาจะเต้นแค่ช่วงบนนะครับ แค่นี้นี่เลยคนนี้ที่เพนกวินเนี่ย ได้นี่เลย เป็นจังไดแล้วก็คนนี้ฮะคนนี้ เปิดโตถือขากล้องไง ใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งร้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานบ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บอกทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสานย้อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหาเขาข้างเดียวไป อยู่ซื่อๆก็ดันสิหัวใจไปหาเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโท ษไผ ใจมันบ่เปรี้ยวบอกเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบ่หาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสานย้อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาทางเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเอาใจไปหาเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เปรี้ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ พอสนใจจะล่อนหน่อยไหมฮะ ไม่นะไม่นะไม่ได้ลูกศิษย์ดูเยอะ เนี่ยเมื่อกี้ที่มาเต้นข้างหน้านี่คือเป็นคุณครูของหนูตั้งแต่อนุบาลเลยนะครับ นะฮะ เป็นผู้หญิงคนเดียวในชีวิตที่มีสัดส่วน40 40และก็40นะฮะ อายุ25เมื่อก่อน25ได้ครับ เกิน25แม่ข้างหลังขอน้ำตาลาไซช่างเก่ากึกเหลือเกิน ขอขึ้นหน่อยไปทะเลสิจ๊ะ อะไรนะในสับสนไปหมดแล้วอะไรนะน้ำตาลาไซใครขอน้ำตาลาไซ แม่โอเค เขียนห้องเบอร์5ก็ย้ายไปอีกห้องหนึ่ง ไปย้ายไปเบอร์4เบอร์4ไม่ได้ใกล้เกินอีก แต่ได้ยินเสียงอะไรนะ
ไม่ยอมตัดใจ
ไม่ยอมตัดใจ ก็แล้วแต่แม่ น้ำตาลาไซก่อน ลาแล้วลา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 แล้วแก้วตา สัญญาไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทาง เจ้าทิ้งสัญญาหรือนาพี่อ้างว้างอารมณ์
แม่ใจละลายแล้ว
อะไรนะ
แม่ใจละลาย
แม่ใจละลายแล้ว ละลายนะ หน้าละลายด้วยเหรอไปฉีดอะไรมา ไอ้ไปฉีดมาเลย อ่ะเมื่อกี้ใครขออะไรเงี้ย2 3 4 5เพลงเมื่อกี้คลื่น โปรดเธอดวงใจด้วย รู้เลยว่าเจนไหน โปรดโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนลำนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้แนบในกลางใจงาม พอแล้ว พอหอมปากหอมคอ
เรียบร้อยนะแม่
เดี๋ยวจะมาทั้งอัลบั้มทูทองใจ อะไรนะ ขอเพลงหน่อย จ๋าสามหัวใจ สาบสาบสาบแล้วไม่ขอรักใครไฟ ปอ คิดครองเป็นผู้ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกใน เกิดมามีมันเฝ้าแต่ประหารดวงใจ ช้ำจิตคิดไปมองไม่ ร้องทุกตรง ขอบคุณครับ พอแล้วพอหอมปากหอมคอ ขอเพลงหน่อย รักเธอนิรันดร์ด้วย เนี่ยแต่
เสียตังค์
รักเธอนิรันดร์
เสียตังค์
อ๋อแม่ชอบ อ๋อชงให้คนจ่าย
คาถามหานิยม500
ฮะ คาถามมหานิยม500แม่อันนี้ไม่ใช่งานประมูลนะ
แล้วร้องไหม
ล้วงละล้วงละล้วงละ
แล้วร้องไหม
อะไรนะ
แล้วร้องไหม
เดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง เอาคาถามมหานิยมแล้วปิดเลยนะปิดเลยนะ เราถึงแล้วร้องไงนะ ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น เพื่อผลประโยชน์แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ไหนมุมนี้ แม่หันไปทาง หลังเลยทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ ฉันนั่งมองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ขอบคุณครับ ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน รักเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์ ขอบคุณครับ นี่แม่ควักแล้วแม่ควักแล้ว โอ้โห โอ้โห ได้ราคาส้นสูง คนสุดท้ายนะคนสุดท้ายแล้วนะ คาถามหานิยมด้วย รับไปก่อนนะโอ้ยมีแรงร้องเลยพอจับตังค์แล้วมีแรงร้องเลย โอ้ จะเป่าคาถามหารวยโดนหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า เป้ ทั้งที่อยู่โรงงาน ขอบคุณครับแม่